สบายดีพี่น้องสุขูสู่คนจ้า เอฟ ซี บ่สุคนเด้อจ้าเด้อ จะมาแกงปลานิลใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อแกงปลานิลอันนี้ก็จะมี พริกมะเขือเทศใบมะกรูดข่าตะไคร้อะไรพี่น้อง นี่ก็เป็นไข่หมดไข่ฝอยมันเด้อพี่น้องเด้อไข่เม็ดน้อยๆนี่ ซื้ออันอันนี้ก็ประมาณอยู่สามสิบบาท ถ้วยใหญ่เติบ แล้วก็ต้นหอมเราเตรียมใส่เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มาแกงกันเลยบัดนี้ก็อันนี้ก็ผักนางตู่เฮา เรามาเตรียมข้างหม้อสิแกงแล้วพี่น้องไปหาปลาโขงเช้านี่ค่ะบ่เห็น ก็เลยเอาปลานิลแทน แกงสู่น้าสาวกินเนาะ เอาเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปกับพริกซอย ใส่เกลือพี่น้อง ผงนัว ตองปลาแดกใส่เลย เอาเดือดพี่น้องเอาปลาลงเลยพี่น้อง ใส่ปลานิลแทนแทนปลาขอ ปิดฝาบัด ใส่เบิดเลย ต้นหอมจ้า ผักนางตู สุดท้าย นี่ก็แล้วพี่น้อง ทำผักหยบจักหน่อยก่อน มันก็สุกได้ที่แล้วพร้อมกินเลยพี่น้องเด้อมาเด้อสุขุสุคน แกงปลานิลใส่ไข่มดแดง โอ้ ผักคือยัง โอ้ยปลาคอกะ เอาปลานิลก็ได้เนาะ เรียบร้อยจ้า แกงไข่หมดใส่ปลานิลปลาปลานิลใส่ไข่หมด
อืม
นี่ก็พะโล้แม่จีดเพิ่นอุ่นมากินเติมพี่น้องนี่ก็ <laughs> ปิ้งปลาดำ
กาจับสบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคน
สบายดีพี่น้องอ่ากินข้าวแล้วพี่น้องนะ
มากินข้าวกันอีกแล้วมื้อนี้กินข้าวเช้า
สบายดีกินข้าวเช้าเด้อ
เช้าบ่หรือสวย เช้าบ่หรือสวยนี่แหละ
กะสวยๆแน่ปิ้งปลาเพิ่นก็อยากดำๆแน่ <laughs> ลืมบ่ปิ้งถิ่มไว้ปิ้งหรือทอดนี่
ปิ้ง
มันๆเนาะ
มันเลย
ไอ้กะนาไปหาปลาขอบ่เห็นพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ปลานิลมา เห็นอยู่แต่มันตัวน้อยโพดหรือว่าบ่ได้ซื้อแต่เมฆนอนในเฮือนผู้เดียว
ฟังเสียงหายเอา
ฟังเสียงเอา
ขึ้นตันดังเนาะเขายังใส่เลยยังใคร
ข่อยรู้สึกว่าข่อยสิไข้แล้วดังข่อยนะเดือนมือ
เรื่องของมันเศร้า
มือแรงแหละที่ทุบหัวมันบัดนี้
ผักบัวก็ยังว่ามันก็อยู่เลยแหละ
หัวผักบัว
ลูกแล้วตันดังเพิ่น
หัวผักบัวแดงอะ เอฟซี
แดง
ว่าหัวผักบัวแดง
แดงก็ได้ใหญ่ก็ได้
แค่เลยเฮ้ยตัวยังน้อยกว่าตันดังแบบว่าโธ่
อยู่ยากก็ยัง
โอ้ย อันนี้ยังบอกบ่เป็นยังบ่เปิดอะไรเด้อพี่น้องเด้อแซ่บมักเลน
มีเอามามันมีสีเขียวสิ
มันบ่มักเครื่องพัก
เสียงข้าวหอมเลยวัน ก็คือน้ำมวนขนาดเนาะ
เมาค้างแล้วมัน
อืม
เอาให้ข้างๆได้พี่น้อง
อืม มันก็เบิดลังไปเห็นบ่
เมาค้างก็แบบเนาะ แบบบ่สดใสตื่นมา
เนาะ
ยืนเวียนหัว
ฉันเขาสิเอิ้นว่าเมาบ่ เนาะ
ตอนเมาขักอยู่
อืมตอน
แล้วตอนตื่นเช้ามาแล้วเนาะ
ตอนเมาเด้อโอ้ยก้อนเยิบเยิบ
อืม ตื่นเช้ามาแล้ว
มือนี่อ่อนปันยังแล้วกะนะ พูดแล้ว
<laughs>
อืมน้าน้าบ่ได้ยิน
บ่ฟัง
น้าเอ้ยบ่ได้ยิน
บ่ประจำโอ้ยก็บ่ประจำดอกเฮ้ย
บ่
โดนๆ สองสามเดือนเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
คันบ่เมาพร้อมเป็นเนาะ
ทำบ่เป็น
<laughs>
มันเมาแล้วพอมันแอวก็อ่อนแล้ว
อันนี้แหละคันเมาแล้วเป็นหมดหาได้กะ
เป็นบ่ บ่อายพร้อม
คือชมก็ว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยอะไรล่ะ
อืม น้ำเปลี่ยนนิสัย เมาจังหนึ่ง สั่งเมาจังหนึ่งอ่ะ
อืม
อย่างหูใส่ก็เด้อพี่น้องแม่นอยู่บ่
อืมมันมัน
อืม
ว่าจังนะ
เออ
มีเพื่อนนะถ้าเพิ่นนะ มีไปกินลงก่อนกะโลกกินไปเรื่อย
เอาเลย กินแล้วกินแล้ว
ฮะ
สองตอนแล้วกินเนาะ
บัก
แซ่บอยู่ พะโล้นี่บ่บูดง่ายเนาะ
อืม
แม่นนะ
มันหนาวเฮ้ยบูดเนาะ
น้ำตาลเด้อ
อืมแม่น
น้ำตาลกับขิง
ตัวแกงสมเป็นบ่
เคยชมหยัง
แกงสม ปลาขอนะ เอามาทอดแล้วแกงส้ม ใส่ดอกแค
บ่เคยเห็น เรื่องทอดใส่ดอกแคแกงส้มมาทอดใส่ดอกแค บ่เข้าใจ
ทอดปลามันสุกแล้ว เอามาแกงส้มอีก
อ๋อ
ทอดปลาค่ะ นี่ปลานิ่นนี่ก็ได้นี่ทอดเอาแล้วเอามาแกงส้มบัดนี้ แกงใส่ดอกแค เคยทำ เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บคืออันต้นตำรับคนไทยเฮ็ด
ผสมมาเลยได้สมจะจิ้วกินได้เขาเทก
คนไทยเฮ็ดแซ่บ
เขาผสมพอน่ะ ทำไมสมพ
แกงส้ม เราเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเป็นแต่อาหารลาวๆ
อันผสมกับสมมาเลย คันมาหวานเลยก็หวานจนแฮมคอขนมเขา
เจ้าฮะ
เขาเขาเฮ็ดนะ
อืม
นะ
กะทิได้น้ำอันตาลได้เขาใส่หลายเทื่อคนไทยเฮ็ดน่ะแซ่บน้ำหวานนะกะ
คันว่าพูดแกงจืดก็จืดชมแกงอยู่ <laughs> ไม่รสชาติ
ทางบ้านเฮาผัด เฮ็ดของหวานแบบประหยัดเครื่องนะมันบ่อยากแซ่บปานใด เอาน้ำหวานอยู่ไทยนี่แซ่บ มันซื้อกินแต่ละเทื่อแถวตลาดนัดนะเขาเฮ็ดนะเข้มข้นคักอีหลีเด้อ
หวาน หวานโพดข่อย
ใส่เครื่องก็หลายอีกเด้เขาใส่หั่นใส่นี่แบบสีสันน่ากินน่ะนะ ชวนให้ลงไลน์เบิดเงิน จะไปเลาะตลาดนัดอยู่ไทยนะ
แต่มากินแล้วแล้วก็บ่แซ่บปานใด
มาต้มขนมนะ
บ่ปานใด
เป็นพวงแล้วข่อย
มากินแล้วก็บ่ปานใด
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เป็นหยังนะ
ขอบคุณสุขุสุคนค่ะมารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้า
ฝากซ่องเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องแม่จีดพ่อแอหน่อยเด้อจ้า
ฝากติดตามให้เด้อเนาะ
อืม